เอาละครับกลับมาดูกับบรรยากาศนะครับโดยรอบนะครับ
หล่ออะไรบ้าก็เสียงเวลาที่เอ็ดคุย
ตอนนี้ครับฝั่งนั้นเป็นฝั่งของคนเสื้อเหลืองนะครับ
เป็นดีเจได้ป่ะอย่างนี้
นะฮะ นี่ฮะทางนี้นี่เป็นฝั่งเสื้อแดงนะฮะรวมไปถึงทั้งเสื้อเหลืองนะครับอยู่กันด้วยกันนะฮะ เราจะเห็นได้ว่าเออจริง ๆ แล้วเนี่ยคนไทยก็อยู่ด้วยกันได้ทั้งเสื้อแดงเสื้อเหลืองนะครับ ก็ถกเถียงกันปัญหากันนิดหน่อยนะครับ ตามกระแสฮะ อยากจะบอกว่าข้างหน้านี้เป็นที่ทำงานผมนะครับ ก็สงสัยคงไม่ได้ทำนะวันนี้ อ่าวันนี้ผู้คนนับหนาขาฝาข้างกันจริงๆนะครับมากันทั่วทุกสารทิศเลยทีเดียวนะฮะ
ไปบ้านใคร
ครับรถติดมากครับ ถ้าไม่มีคุณตำรวจนี่ผมว่า แย่นะฮะ นี่เป็นเอ่อไอ้คุณคุณวิภูสิทธิ์ครับ เอ่อชุดดำชุดดำที่ยืนอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่าอะไรนะฮะ
เอ่อคนนี้ น่าจะเป็นหัวหน้า Security Guard ครับเขาใส่สูทด้วย
โอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวยืนยืนตรงนี้ดิกูมองไม่เห็นโอเคอะไรนะอะไรนะเรียกว่าอะไรนะ
ที่ที่ที่ชุดดำตรงนู้นผมก็ไม่รู้นะครับเขาเป็น Security Guard หรือว่าผมว่าเขาน่าจะเป็น leader ของพวก Security Guard ที่ยืนอยู่ตรงนี้นะครับเพราะว่าเขาใส่สูทแล้วก็มีเอ่อเป็นแบบ
โอ้ย ครับผม
earphone อะไรพวกนี้ผูกไทด้วยครับไทลายดอกครับผม
ฮะ ฮะโอเค
ไม่รู้ว่าเขาจะไปสงกรานต์กันหรือว่ายังไง
ครับผม
อันนี้ผมว่า
โอเคครับโอ้โหก็นะครับเราจะเข้าไปดูกันใกล้ๆอีกนิดนึงนะฮะ มีป้ายมีป้ายด้วยครับมีป้าย Go to jail เย้ เดินไปใกล้ๆครับเดินไปใกล้ๆโอ้โห ด้านนี้นะครับเป็นยินดีต้อนรับนะครับพลตำรวจโทดรทักษิณชินวัตรนะครับ ไปเดินต่อไปนะครับเดินต่อไป
สัตว์นรกมาเกิดทักษิณสัตว์นรกมาเกิดคอร์รัปชัน go to jail สัตว์นรกมาเกิด
โอ้โห
สัตว์นรกมาเกิด
อย่างที่บอกแล้วครับตอนนี้โอ้โหบรรยากาศฮอตมากครับ เราจะเดินกันต่อไปนะครับเรามาจะ จริงๆจุดประสงค์ของเราไม่ได้ถ่ายคลิปอันนี้เรามาดูสาวๆไม่ใช่ ฮะ นี่นะครับตอนนี้ผมมาอยู่ที่หน้าร้านไทยพาทิโอแล้วครับอันนี้เป็นหัวหน้าโจกนะครับ
ครับตอนนี้เรามีทั้งเสื้อทั้งสองสีนะครับใครอยาก
นี่ครับมีมีสีแดงสีเหลืองโอ้โหนี่
โอ้ชิบหายผมสองสีเลยครับ
เป็นกลางนะฮะ ผมก็ว่าเพื่อนผมหายไปไหนมานั่งอยู่นี่เนี่ยนะครับนะครับ
เฮ้ยถ่ายไปส่งสรยุทธ์จริงๆแม่งได้ลงแน่นอนมึงเรียบร้อยแล้วที่รายงานมาตั้งแต่ตลอดการเดินทาง
รายรายงานสดครับตอนนี้ ถึง เป็นการพบปะที่ใกล้กันที่สุดนะครับตอนนี้เรากำลังรอขบวนของเขาอยู่นะฮะรอสักครู่ครับผม
อยู่ฟังแล้วครับ
เราจะไปดูบรรยากาศรอบๆต่อไปนะฮะ นี่นะครับเป็นเสาเอ่อแขวนคอนะครับ ดูแล้วแบบ ทางนี้นี่เป็นหน่วยเสบียงเสริมนะครับ มีน้ำมีอะไรนะครับผม รถคันนี้นะครับมาตั้งแต่สิบโมงเช้าครับผมจำได้
ไปบอกเขาบอกว่าให้ ticket เขาหรือไงคะ
ครับผม ให้ ticket เอาเปล่าครับแต่เขาหยอดเหรียญตลอดไม่ใช่เหรอครับ
ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ
ครับผมไหนดูสิ ช่างมัน
หมดแล้วเหรอเดี๋ยวหยอดให้ก็ได้ไม่เป็นไรช่วยเขาหยอด
<laughs> นี่ครับโอ้โหคนไทยนะครับใจดีอยู่แล้วนะครับ
แน่นอนค่ะ
ครับผมรู้สึกยังไงครับวันนี้ครับ
ก็มาในฐานะคนไทยอะค่ะ
ครับผม
ไม่ได้ว่าเสื้อเหลืองหรือเสื้อแดงแต่มาในฐานะคนไทยในเมื่อคนเราทำผิดกฎหมายจะอยู่เหนือกฎหมายได้ยังไงอะคะ
ครับผม แหมตื่นเต้นจริงๆนะวันนี้ผม ไม่ผมทำงานอยู่ตรงนี้ครับ
เป็นพวกไหนล่ะคะอ๋อทำงานอยู่ตรงนี้โอเค
ครับผมจะไม่ได้ทำงานแล้วครับไม่มีไม่มีลูกค้าเข้าร้านเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเลิกแล้วก็มีลูกค้าเข้าไปอุดหนุนเดี๋ยวจะเข้าไปอุดหนุนไม่เป็นไร
ครับผมอู้ขอบคุณมากเลยครับ
ค่ะค่ะค่ะมาในฐานะคนไทยละค่ะเราไม่ได้มาแบบมาก่อเรื่องก่อราวอะไรแต่เพียงแต่บอกเขาให้เขารู้ว่า
ครับผม
คนเราทุกคนนะนะคะเกิดแก่เจ็บตายมันเป็นไปด้วยทุกคนละค่ะแต่ว่าทำผิดอยู่เหนือกฎหมายไม่ได้หรอกค่ะ
ครับผม อ้าวมาด้วยเหรอครับเนี่ยโอ้ยสวัสดีครับ แหมเป็นไงบ้างครับวันนี้
สบายดีครับร้อนมาก
เมื่อเมื่อกี้ใส่เสื้ออะไรนะเสื้อขาวไหม
ได้แล้ว
เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เราย้ายพัก
ย้ายไป
เรารักประเทศชาติครับ
มา เรามาเต้นจ้าโอ้โห ครับผมเจ๋งจริงๆ นะครับก็ตอนนี้ที่จอดรถในพลาซ่านะครับก็เต็มกันเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ ยังไงอะ
ทำไร
ถ่ายวิดีโอเล่นรอเข้างาน ปิดร้านวันนี้ลูกค้าจะเข้าร้านหรอ นี่ครับไอจุกครับเรียกกันว่าไอจุก
ครับผมตอนนี้คุณกำลังอยู่กับโอ๊คเฉยๆแห่งไทยปาติโอนะครับ ก็วันนี้บรรยากาศเต็มไปด้วยความคึกคักครับผม
ครับผม ครับผม
ก็เป็นวันที่คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเขาเอ๊ะเขาจะมาที่นี่นะครับผม
อ๋อทักษิณครับ
แล้วก็ฝ่ายเสื้อเหลืองเองก็ไม่ชอบ
อ๋อครับ
ฝ่ายเสื้อแดงก็ไม่ชอบ
ครับผม อ่าตอนนี้เอ่อโทรมาจากเอ่อคุณสรเอมนะครับสร คุณคุณโอ๊คคิดยังไงครับสถานการณ์ตอนนี้ครับรู้สึกยังไงบ้างครับ
เอ่อถึงคนจะร้อนนะครับ แต่แดดร้อนกว่าครับผม ผมไม่กล้าออกไปข้างนอกแล้วครับ
ถึงคนจะร้อนแต่แดดร้อนกว่าทุย
เรื่องจริง
นะครับ โอ้โหวันนี้นับหนาฝาข้างกันจริงๆนะครับ แดดร้อนนะครับ สวัสดีครับ นี่ป้าแอ๊ะป้าข้างบ้านผมเองโอ้โห เท่ไปเลยครับป้า
อย่าไปเถียงอย่าไปเถียง อย่าไปเถียงเสียเปรียบ อย่าไปเถียงเสียเปรียบ เดินนะเดิน อย่าไปโง่กับเขา ไปใกล้รถออกห่างๆ นะเขาจะรู้แล้วแหละเสียเปรียบอย่าไป
นะครับตอนนี้นะครับ
เดินดิ
อากาศร้อนมากครับ
เดินนะเดินโมกโมก
ที่ว่าในเมืองไทยร้อนครับที่นี่ก็ร้อนเหมือนกันนะครับโอ้ยอากาศร้อน
ไม่ไทยชาติแล้วไม่ร้อนได้ไงอ่ะ
ครับ
รูปพิเศษ
โอ้ครับ
นะ
แต่ถ่ายส่งข่าวไว้สรยุทธ์ดูอยู่เนี่ย
ขอบคุณครับ คือ เอาเข้าเข้ามาอยู่ในเขตอานัตปกครองเลย โอ้ยเย็น หมอแม่ครับรู้สึกยังไงครับแบบวันนี้ครับหมอแม่ครับ
ถ่ายไปส่งสรยุทธ์สรยุทธ์ที่ออกแน่นอนวันนี้
<laughs> เอาครับเดี๋ยวเราไปพักเบรกกันสักครู่นะครับเดี๋ยวติดตามชมกันต่อในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ